มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะ ตอนนี้การท่องเที่ยวไทย เนื้อหอมสุดๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างเลยทีเดียวที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้เราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า เปิดจองห้องพักวันแรกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
อ๋อ
เจ็ด มีนาคมนะคะ ใครที่เคยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันแล้วนะคะ ก็เข้าไปยืนยันการใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณต้องการจะใช้สิทธิ์ในเฟสที่ ห้า นี้นะคะ คุณเข้าไปที่แอปเป๋าตังค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เอ่อเราเที่ยวด้วยกัน ใครเป็นลูกค้าเก่าของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะคะ คุณก็แค่กดยืนยันสิทธิ์แค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วคุณก็จะได้สิทธิ์คืนมาทั้งหมด ห้า ห้องด้วยกันในเฟสนี้นะคะ แล้วเริ่มต้นจองได้เลยในวันนี้วันแรกค่ะ เจ็ด มีนาคม เช็คอินเข้าพักได้วันแรกก็คือวันที่ สิบ มีนาคม จองที่พักวันสุดท้ายคือ ยี่สิบหก เมษายน เช็คอินเข้าพักวันสุดท้ายคือ ยี่สิบเก้า เมษายน และพักวันสุดท้ายได้ถึง สามสิบ เมษายนเท่านั้นนะคะ
ครับ
นี่ ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยรู้สึกจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์พอดี
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนกันให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเฟสนี้เป็นเฟสที่ ให้ปริมาณที่น้อยกว่า
อืม
ทั้งปริมาณห้องแล้วก็ระยะเวลาด้วยนะคะ คุณมีเวลาในการเที่ยวเนี่ยประมาณสักเดือนครึ่งเท่านั้นเองนะคะ ก็วางแผนการเดินทางท่องเที่ยวกันให้ดี แต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมันเป็นวันสงกรานต์ด้วย
ครับ
นะคะ ก็วางแผนจับจองห้องพักกันให้ดีกันละกันไม่รู้ว่าเต็มแล้วหรือยังเนี่ยนะคะ รอบนี้เขาให้ทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ด้วยกันค่ะ แล้วก็สนับสนุนคนละไม่เกิน ห้า ห้อง ห้า สิทธิ์นะคะ รอบนี้ไม่มีค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ แต่ว่าสนับสนุนค่าห้องพักเหมือนเดิมไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ สนับสนุนค่าโรงแรม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาค่าโรงแรมจริงไม่เกิน สามพัน บาท แล้วก็มีคูปองให้ด้วย หกร้อย บาทเหมือนเดิม แต่รอบนี้ไม่มีค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ
ครับแล้วก็กติกาเดิมนะครับต้องจองโรงแรมหรือใช้สิทธิ์ในโรงแรมที่อยู่คนละจังหวัดกับทะเบียนบ้านตัวเองนะครับนะแต่คนบอกเออผมผมอยู่ทะเบียนบ้านอยู่เพชรบุรีเนี่ยผมจะไปนอนที่โรงแรม
ค่ะค่ะ
ในตัวเมืองเพชรได้ไหม
ได้แต่จ่ายเอง
แต่เองนะเพราะฉะนั้นนอนบ้าน
<laughs> นอนบ้านเหมือนเดิมดีกว่า
<laughs> ดีที่สุด นะก็ต้องการที่ให้เราเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวนะครับเงินจะได้กระจายกันตรงนี้นะครับ
ค่ะ